อัลฮัมดุลิลละห์อินนัลฮัมดุลิลละห์ เสียงชัดเจนไหมทดสอบเสียง ระบบเสียงของ YouTube อธิปไตย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ วะบิฮัม ซุบฮานัลลอฮิลอาซีม อัลฮัมดุลิลละห์ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบเสียง ของ เอ่อระบบ สลามล้านนา ลองดูระบบเสียงใช้ได้ไหมอินชาอัลลอฮ์ความชัดเจนอันนี้เป็นไมค์ตัวที่หนึ่ง ต่อไปทดสอบในไมค์ตัวที่สอง ซึ่งจะทำให้เสียงมีความชัดเจนขึ้นหรือไม่หรือเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์ครับ เพื่อที่จะให้ระบบเสียงมันเข้าในระบบปกติ ในการถ่ายทอดสลามล้านนาอินชาอัลลอฮ์ ครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวทาง สถาบันจะได้ส่งรูป
เขาบอกว่า
ปิดอย่างปิดอย่าง
ปิดกล้อง
อะไรอะไรแล้วครับไปปิดอ่ะ
ปิดหรอ
สัญญาณสัญญาณนึงก่อน ลองเช็คดูระบบสัญญาณจากไอตัวนั่นหรอ ไฟเข้าอ่ะ ไฟไฟ ไฟตัวที่ไอ้กล้องอ้าวเสียงมาเหรอแต่เสียงมาแต่ภาพแบบมี เสียงมาแต่ภาพแบบมี
เสียงมันมาคนละที่แต่ว่าเนี่ยไฟรับไปนะ
เออ เสียง ภาพภาพลองดูลอง
ได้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 ปิด
ปักปักปัก เดี๋ยวรอสักคำถ้ามันถ้าถ้าถ้าตัวสัญญาณ อืม อ่ามาละมาละอินชาอัลลอฮ์ โอเค จัดมา ยังใช้ได้ไหมลองเช็คดูระบบเสียง โอเค
ได้ลองลองเสียงนี้เสร็จปุ๊บ
เราไปดู
เราลอง
ตอนนี้เราจะใช้ใช้ระบบของ อ่าโอเคนี่แบงแบงตัวที่สองนะครับอินชาอัลลอฮ์ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับกลับมาตัวที่หนึ่งไมค์ตัวที่หนึ่ง เพื่อจะดูเสียงว่ามีไหลลื่นไหมหรือติดขัดตรงไหน ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้จะได้ให้ทาง ผู้ชมนะครับดูระบบเสียงว่าใช้ได้ไหมอินชาอัลลอฮ์นะครับ เพื่อที่จะให้การดำเนินการถ่ายทอด ไม่ได้ติดขัดในเรื่องของระบบเสียง เพื่อที่จะให้ระบบได้รันแบบราบรื่นนะครับอินชาอัลลอฮ์ มีส่วนไหนที่จะต้องปรับปรุง ก็จะได้แก้ไขก่อนที่จะได้ถ่ายทอดจริงในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ครับอินชาอัลลอฮ์ก็หวังว่าจะทำให้การทำงาน ได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นครับอินชาอัลลอฮ์ ตอนนี้ก็ได้ส่งเรื่องของรูป ที่เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านมารับ ถุงปันสุกไปสี่สิบแปดสุกสี่สิบแปดถุงนะครับให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ส่งเข้าไปในกลุ่มของบริหาร ก็จะให้ พี่น้องนะครับผู้บริหาร จะได้เอาไป ดูว่าเรามีกิจกรรมตรงนี้มอบให้กับสังคม กันในยามที่เราอยู่ในสภาวะที่ ผ่านวิกฤตไปด้วยกันครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่าตัวนี้จะเป็นจุดที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็พี่น้องรอบสถาบันแห่งนี้ ครับอินชาอัลลอฮ์ ครับ โอเค ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ลองเช็คระบบเสียง โอเคไหม ไอ้เราจะต้องไปฟังข้างนอกเดี๋ยวกลัวมันจะกล้องกลัวเสียงมันจะกล้องย้อนเข้าไปหาไอ้ตัว อัลฮัมดุลิลละ ถ้าชัดเจนก็ใช้เสียงสายไม้สายนี่แหละจะได้ไม่ต้องมาเป็นปัญหาเรื่องไอ้ การตั้ง ครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนี่เขตอย่างเออหมู่อย่างเนี้ย ผู้ใหญ่บ้านตำบล ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งตำบลท่าวังตาล หมู่หนึ่ง ตำบล ครับก็เป็นการทดสอบเสียง
ที่นี่ที่นี่สระปีอ่ะ
เอ่อตั้งวันจันทร์ อำเภอสารปีอ่าอำเภอสารปี จังหวัดเชียงใหม่นะครับอืมอำเภอสารปี สารพี จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่
ยังไงเจ้า
เจ้านี่ไม่ยิงกับอุปเลย กระจายอู้เจ้าเลย อืมจังหวัดเชียงใหม่
ขนาดนี้ผม
กะมาท้อนะ โอเคถ้าอันเกิดใจได้ละอินชาอัลลอฮ์ น่าจะเป็นน่าจะเป็น จุดเริ่มต้นที่ดี บอกถ้าหากว่าปัจจัยอู้
เจ้าเนี่ยแต่แต่แล้วเนี่ยนะกำเมืองเนี่ยผู้ใจกับใจเจ้า ผู้ใจกับใจเจ้า
อืม
ใจใจเจ้า
ขนาดขนาด
เจ้าเจ้าแบบไหนอ่ะ
คนคนในวังแต่ก่อน
ต้องมีบาเจ้า
จ่าตัวเก่าเป็นข้ากา
มันเป็นกำอู้เจ้าเมืองอู้กับ
อ่า
ออกแล้วเนาะ
เออลองดูเช็คดู เอาเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาไอไอตัวไวเลสออก ไวเลสหรือว่าไอตัวไม่
ไวเลสปัญหา
อ่ะผมต้องจบ
ถ้าเอาตัวนี้นะถ้าตัวนี้ไทยทอดนะ
อ่าเอาตัว